ได้กินกับเขาสักทีกับร้านข้าวทงคัตสึ AOKI ไม่ใช่ ROE แต่อย่างใด ต้องบอกว่าไม่อร่อย แต่โคตรอร่อยเลยครับสมกับการรอคอยเป็นชั่วโมง ต้องบอกว่าถ้าใครหิวหิวๆนี่ร้านนี้ไม่ใช่คำตอบนะ เพราะคนต่อแถวเยอะมาก และที่สำคัญเชฟเขาใช้เวลาทอดหมูจานต่อจาน ต้องใช้เวลารออาหารด้วย ถ้าใจร้อนเชิญไปก่อนเลยจ้า แต่ถ้าใครไม่รีบก็ดูพี่เชฟเขาทำอาหารเพลินดี มาแล้วคาตะ เป็นส่วนสันไหล่หมู จัดไปแน่นๆขนาด 300 กรัม เซตนี้ 690 บาทนะจ๊ะ ในเซตก็จะมีเสิร์ฟซุปมิโซะผักดอง และสลัดกะหล่ำอยากบอกว่าเชฟทอดหมูมาโคตรน่ากินหอมอบอวลไปทั้งร้าน อีกหนึ่งความอร่อยต้องบอกเลยว่าข้าวโคตรอร่อยเลยครับ ซุปมิโซะนี่ซดแล้วคล่องคอกันเลยทีเดียว ข้าวมีความเหนียวนุ่มและมีความหอมมาก ตักข้าววางบนถ้วยช้าๆ แล้วค่อยๆเรียงหมูทีละชิ้นทีละชิ้น เห็นสีของหมูไหมยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ และยิ่งราดด้วยซอสพิเศษของทางร้านนะ บอกเลยว่าโออิชิคำนี้ช่างเย้ายวนจริงๆ ทีนี้มาลองกินหมูเปล่าๆบอกเลยว่าส่วนสันไหล่นี่มีความชุ่มฉ่ำมากอะ่ะ แล้วถ้าจะอยากเพิ่มความสดชื่นก็บีบเลมอนลงไป โปะด้วยมัสตาร์ดเล็กน้อยคำนี้บอกเลยว่าทีเด็ดเลยครับ มัสตาร์ดร้านนี้อร่อยว่ะ หรือถ้าใครอยากลองจิ้มเกลือก็ได้นะ อร่อยไม่แพ้กันเลย แต่ตอนนี้กันว่ามัสตาร์ดร้านเขานี่ของดีเลยครับ เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เลย ก็เลยจัดไปคำใหญ่ๆทางตรงไม่ต้องอ้อม มากินกันเยอะๆนะที่ทงคัตสึ AOKI สาขาวันแบงคอกเชื่อดิว่าของดีจริง